เราเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีนะจ๊ะ ต้องทบทวนบ่อยๆนะ เกิดมาสร้างบารมี เวลาละโลกไปแล้วเนี่ย มันปิดบังกันไม่อยู่นะ ใครทำมากทำน้อยเนี่ย ปิดไม่อยู่เลย ตอนอยู่ในเมืองมนุษย์ รวยมากรวยน้อยเนี่ย ปิดได้ ไม่อยากให้ใครเขารู้ว่าเรา มีทรัพย์เท่าไหร่เนี่ยเรา ปกปิดได้ หรือมีน้อยแต่ให้เขาดูว่าเยอะเราก็ทำได้ แต่พอไป อยู่บนสุคติโลกสวรรค์ ไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตาม ปิดไม่ได้ เพราะว่ารัศมีกายนั่นแหละ มันจะออกมา เหมือนท่านอังกุระเทวบุตรกับท่านอินทกะเทวบุตรจำได้ป่ะจ๊ะ
จำได้ครับ
ชื่อนี้คุ้นคุ้นหูเห็นไหม ปิดไม่อยู่ ใครทำบุญด้วยปัจจัยมากแต่ว่าไม่ถูกเนื้อนาบุญ ทำมากได้น้อย รัศมีก็ปรากฏออกมา หรือใครทำน้อย แต่ว่าถูกเนื้อนาบุญรัศมีมันก็ สว่างออกมาเหมือนท่าน อินทกะเทวบุตร แต่มันสว่างไสวกันนะ ใครมีรัศมีน้อยก็จะต้องถอยออกไป โน่นไปไกลๆเนี่ย12 โยชน์ ดูกันทีเนี่ย แล้วบริษัทบริวาร ก็ปิดกันไม่อยู่ ใครตอนเป็นมนุษย์ทำบุญด้วยตัวเองด้วย ชักชวนคนอื่นก็ทำด้วย ก็ดูกันตรงที่บริวารสมบัติ เวลาใคร มีบริวารมากเขาก็รู้กันนะมาตอนเป็นมนุษย์นี่ เป็นผู้นำบุญเป็นยอดกัลยาณมิตร มีความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ทั้งๆที่รู้ว่าการไปชวนใครเนี่ย มาทำบุญมาสร้างบารมี มันไม่ใช่ง่ายเลยเนี่ย แต่ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ง่ายใจก็สู้ ทำด้วยความปีติมีความเบิกบาน เพราะฉะนั้นบริวารสมบัติก็จะเป็นเครื่อง แสดงให้เห็นบุพกรรมตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ ว่าเราได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจกันแค่ไหน ถ้ามีบริวารมากนี่ไปที่ไหนก็โอ้ ได้รับเกียรติได้รับความชื่นชมกัน มากๆเลย เนี่ยมีบริวารกันเยอะๆหรือเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแค่ไหนเนี่ย ดูกัน ที่วิมาน ดูกันตรงนั้นน่ะฐานกว้างไหม ตรงกลางเป็นยังไงยอดสูงหรือเปล่า หรือวิมานทำด้วยอะไร เราจะเป็นเครื่องวัดละทานศีลภาวนาของเราเนี่ย ตอนเป็นมนุษย์ เราทำแค่ไหน ตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยยังมีโอกาส กลับตัวได้แก้ตัวได้เพิ่มพูนบุญบารมีได้ แต่ตายแล้วไปเป็นเทพบุตรเทพธิดานะลูกนะ กลับไม่ได้แล้ว ทำไปแค่ไหนได้แค่นั้น ทำไปได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ และตอนนั้นนะจะ ให้มีคำว่ารู้อย่างนี้นะจ๊ะ รู้อย่างนี้เนี่ยอย่ามีในลูกพระราชนะ หรือในนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาห้ามมีเด็ดขาด รู้อย่างนี้เพราะบอกให้รู้แล้วนะ รู้แล้วก็ต้องลงมือลุย ลุยคู่กับคุยไปด้วยนะ ทำไปก็พร้อมๆกันอย่างนี้แหละ เอาเรื่องนะ เวลาไปอยู่บนนู้นแล้วเนี่ย มันนานนะลูกนะ ถ้าปีติภาคภูมิใจก็ นานทีเดียว ถ้าชั้นดาวดึงส์ก็36 ล้านปี แต่หากว่าดุสิตบุรีก็576 ล้านปี ถ้าปิติภาคภูมิใจนานขนาดนั้น แต่ถ้าหดหูใจ576 ล้านปี นานนะลูกนะนานนะ แล้วยังดูตรงนี้อีกนี่ ไอตอน ใกล้จะละโลก ลึกนึกถึงบุญแค่ไหน ออกมานี่สวยสดงดงามไหม หรือออกมาอย่างทุลักทุเล เราฟังในตอนนั้นน่ะ แล้วออกมาเนี่ย มีเจ้าหน้าที่มา อารักขาหรือว่า เอามีบริวารมาต้อนรับ
ครับ
เอาราชรถมาตอนนั้นนะ
ครับ
ให้ดีนะ
ครับ
ตอนนั้นหลวงพ่อก็บอกวิธีไว้หมดแล้วนะ
ครับ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับใครรักตัวเองก็ต้องลงมือทำ ถ้าออกมาเห็นนุ่ง
อยากรัก
<laughs> อยากล้างสีแดงเป็นไง
โอ้หนาวครับ
แล้วตอนนั้นกลับเข้ามาในร่างใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
บอก
ครับ
เดี๋ยว คอยเดี๋ยวท่านเจ้าหน้าที่ที่เคารพ
ครับ
หรือท่านเจ้าหน้าที่ผู้มีเกียรติขอข้าพเจ้ากลับเข้าร่างมาสร้างบารมีต่อ
ครับ
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะลูกนะตอนนั้น ไม่ได้ แล้วเขายังวัดกันอีกนะเทวดาเขาดูนะมองจากวิมาน ดูสิ เวลาออกจากร่างแล้วไปโผล่กลางวิมาน หรือว่ามีราชรถมารับ หรือลงมาทั้งวิมานมารับเลย
โอ้
สุดยอดที่สุดคือวิมานมันต้องลงมารับเจ้าของ
โอ้
ในพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มีบารมีมากๆเนี่ย มาทั้งวิมานเลย
โอ้
อลังการจริงๆโอ้โหชื่นชมอนุโมทนากัน ชาวสวรรค์ที่ก็มีตาทิพย์ มองเห็นมีหูทิพย์ได้ยินเสียง ชื่นชมมือนี่พนม
ครับ
ประคองอัญชลีกัน โปรยดอกไม้กัน อย่างสวยสดงดงามทีเดียว หลวงพ่อก็อยากจะดูว่าลูกพระราชหรือนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้ศึกษาวิทยายุทธแล้วเนี่ยจะไปแบบไหน
ครับ
อยากลัง หรือ เอามีราชรถมารับ หรือไปตื่นกลางวิมาน
ครับ
หรือวิมานทนไม่ไหวลงมาหมดเลย
ครับ
ไม่อยากเห็นอย่างนี้นะจะลองดูสิ ใครจะไปได้แค่ไหนถึงไหนอย่างไรเนี่ย ถ้าอยากจะตามติดมันก็ต้องฟิตทำการบ้าน
อ๋อ
ถ้าอยากจะติดตามทำบ้างไม่ทำบ้าง ตกลงเราจะเอาอย่างไง
ดามครับฟิตทำการบ้านครับ
ตามติดก็ต้องฟิต
ทำการบ้าน
ทำการบ้าน อย่าลืมนะ ถ้าจะตามติดต้องฟิตหน่อย ถ้าจะติดตามก็ย้อนได้ไม่เป็นไร นู่นไปไกลๆนู่น อยู่ขอพบอะไรอย่างนั้น
ครับ
นี่นะจ๊ะ ต้องดูให้ดีและยิ่งถ้าจะไปวงบุญวิเศษต้องพิเศษ
ครับ
ถ้าไม่พิเศษยาก ยากมากๆเลยตรงนั้นเลย แล้วพิเศษยังไงไม่เล่า เกือบหลวมตัว
ครับ
เมื่อไหร่ ทุกคนทุกข้อ
ครับ
บริบูรณ์นั่นแหละ ถึงจะมีอารมณ์เล่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากระพืออารมณ์ <laughs> รู้สึกใจเป็นอุเบกขา <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเกิดมาสร้างบารมีนะจ๊ะ
ครับ
ลุยนะลูกนะต้องลุยนะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ต้นเดือน วันอาทิตย์ต้นเดือน ใจตั้งใสตั้งแต่คืนนี้ และพรุ่งนี้ก็ใสกันทั้งวันเลย
ครับ
บุญใหญ่นะอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยกระแสทานแห่งบุญทั้งนั้น รวมลงมา เป็นบุญพิเศษที่เขาจะ เอามา กลั่น ผู้มีบารมีแก่ๆ
ครับ
ให้บริสุทธิ์ จะเอาไปที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ เพราะฉะนั้น อย่าขาดนะจ๊ะอาทิตย์ต้นเดือน มีหมู่ญาติมิตร ไปเอามาไปตามมา แม้เขายังไม่เข้าใจก็ตาม
ครับ
ก็ยังได้บุญเยอะ
ครับ
อย่าขาดเลยอาทิตย์ต้นเดือน ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรมาเถอะเชื่อหลวงพ่อเถอะมาเถอะนะจ๊ะ
ครับ
เอาบุญอันนี้ให้ได้ เรื่องบุญอาทิตย์ต้นเดือนนี่หลวงพ่อนี่ มีความปลื้มปิติกับลูกๆที่อยู่ต่างประเทศนะ
ครับ
โอ้บางท่าน อยู่บางแห่งนู่นตีหนึ่งตื่นมาแล้ว
ครับ
ตีสองตีสาม ตีสี่ก็มี ขับรถกันมานั่น2 ชั่วโมงมั่ง3 ชั่วโมงมี4 ชั่วโมงก็มี
ครับ
มาบูชาข้าพระตอนตีสาม
โอ้
ได้ยินข่าวที่เขามาเล่าให้ฟัง ปลื้มนะ
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าผู้ฉลาด ในการแสวงหาบุญ
ครับ
นี่แหละมีโอกาสเรายังแข็งแรงอยู่ ขายังเดินได้มา จะ มาเอาบุญกันให้เต็มที่นะจะไปรู้กันในตอนนู้นแหละ ละโลกไปแล้วจะเห็นว่าบุญที่เกิดจากการบูชาข้าพระนี่มาก
ครับ
คือมันมากจนกระทั่งหลวงพ่อ ยากที่จะเอามาพูด ไอ้ที่ว่ายากเอามาพูดไม่ใช่ว่ามันไม่รู้จะอธิบายยังไงรู้
ครับ
แต่ว่า พื้นฐาน ความรู้ของเราความละเอียดของใจเราเนี่ยมันยัง ไม่พอ
ครับ
เล่าไปเนี่ยเราก็ ดูเหมือนจะเข้าใจ จึงต้องคอยวันเวลาที่พวกเราจะพร้อมกว่านี้ มีดวงใสๆองค์พระใสๆอยู่ในกลางกาย ตอนนั้นละถึงจะอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องบุญอาทิตย์เดือนได้อย่าง วิจิตรพิสดาร ได้เพราะตอนนั้นเราจะเข้าใจได้ดีกว่านี้
ครับ
วันอาทิตย์ต้นเดือนอย่าขาดกันนะจ๊ะ
ครับ
อย่าขาดเลยทุกบุญอย่าขาดเลย วันนี้มี CaseStudy เรื่องหนึ่ง เมื่อวันซืนก็ ฝ่ายหญิง เป็นมะเร็ง
ครับ
วันนี้ฝ่ายชาย หมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่ปอด ท่านเป็น ชาวต่างประเทศ เป็นผู้ที่มีจิตใจที่งดงามมากทีเดียว
ครับ
แล้วก็มีคู่ชีวิตที่ดี ต่างก็เป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่า ใครจะร้อนมาอีกฝ่ายจะช่วยดับร้อนให้
ครับ
ก็อยู่กันด้วยความผาสุกเรื่อยมาเลย แม้ว่า ฝ่ายชายจะไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา
ครับ
แต่ก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริม ให้ฝ่ายหญิงสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่
ครับ
เต็มกำลังทีเดียว บางครั้งเนี่ย การไปทำบุญของฝ่ายหญิง ไปเจอสิ่งที่ ชวนหงุดหงิดนะ
ครับ
แต่มาถึงบ้าน จะได้รับคำแนะนำจากฝ่ายชาย เทพบุตรที่บ้าน จนกระทั่งสว่างอารมณ์
อ๋อครับ
คือให้ข้อคิดให้แนะนำ ราวกับชาวพุทธ
อ๋อ
หรือบางทียิ่งกว่าชาวพุทธบางคน
ครับ
ว่าอย่าไปสนใจไอ้เรื่องปลีกย่อย ให้สนใจไอ้เรื่องหลักๆสนใจเรื่องหลักๆใจจะได้ใสๆคู่ชีวิตอย่างนี้หายากนะ
ครับ
เนี่ยทั้งสองคนก็ อยู่ร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ แต่ก็ไม่ใช่ทุกชาตินะ เพราะคนเรามันเวียนว่ายตายเกิดกัน มันนับภพนับชาติไปถ้วน
ครับ
แต่เราสังเกตดูถ้าหากว่า คู่ใด อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันนะ คู่นั้นมักจะอยู่กันมายาวนาน
ครับ
เคยอยู่ร่วมกันมาในกาลก่อน ภพชาติก่อนๆนู้น แล้วก็ ประคับประคองชีวิต กันมาอย่างดีทีเดียว เราคงจำได้คำว่าแต่งงาน
ครับ
แต่งแปลว่าทำให้ดีขึ้น
ครับ
งานในที่นี้หมายถึงงานสร้างบารมี
ครับ
งานสร้างบารมีจะสมบูรณ์เมื่อทั้งคู่ช่วยกันประคับประคอง
ครับ
เหมือน ทางรถไฟ
ครับ
ที่มีราง ทั้งคู่
ครับ
ต่างกับประคับประคองกันไปอย่างนี้เนี่ยจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง
ครับ
คู่อย่างนี้หายากเนอะ
ครับ
แต่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกก็มี นอกจาก พระนางพิมพา กับพระมหาบุรุษแล้วเนี่ย กับพระบรมโพธิสัตว์แล้วก็ ที่เด่นๆในพระไตรปิฎกก็มี นางภัททกาปิราณีกับ ปิปปริมานพ
ครับ
ทั้งคู่ไม่เคยพลากจากกันแสนชาติ
โอ้
โอกาสจะอยู่ร่วมกันแสนชาติได้นี่ไม่ใช่ง่าย
ครับ
แสดงว่าทั้งคู่นี่ ต้องรักกันมาก แล้วก็มีศิลปะในการครองชีวิต
ครับ
เข้าใจเรื่องชีวิตได้ดี ครองเรือนกัน ประคับประคองกันมาไม่เคยพลากจากกันเลย สร้างบุญสร้างบารมีกันเรื่อยมา ภพชาติหลังๆนี่ อยู่ร่วมกันแบบแปลกๆซึ่งไม่น่าจะมี ในคู่ของสามีภรรยาในโลก อยู่แบบเพื่อน อยู่แบบพี่น้อง และประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งมันค้านกันนะ การครองเรือนก็คือการไม่ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ทั้งคู่ประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อบารมีแก่กล้ามากเข้า แล้วไปเกิดบนพรหมโลกกันเนี่ยหลายครั้ง คือพอบั้นปลายของชีวิตเห็นผมหงอกเส้นหนึ่งก็ หันหน้าก็หากันว่าถึงเวลาแล้ว
อ๋อ
ที่เราจะต้องแสวงหาหนทางสวรรค์
ครับ
หนทางสว่างของชีวิต ต่างก็ ชวนกันไปออกบวช
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันนี้มีบ้างไหมเนี่ยไม่ค่อยจะเจอแล้วนะ
ครับ
อันนี้บวช แล้วก็ ต่างก็เกื้อกูลกันเรื่อยมา เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ของเราเนี่ย ตอนท้ายๆเนี่ย ก็จะออกบวชกัน ทั้งสิ้นเลย คล้ายๆอยู่ครองเรือนจนกระทั่งหมดความจำเป็นแล้ว มีลูกมีเต้าสืบสกุลแล้วเนี่ย ผมงอกเกิดขึ้นแล้วแม้เพียงเส้นเดียว ก็ได้คิด ที่จะไปทำชีวิตให้มันปราณีขึ้นสูงขึ้น เดี๋ยวนี้หมดหัวแล้วยังคิดไม่ออก
ครับ
บางทีหมดแล้วยังเอาย้อมให้มันดำสิ กลัวเห็น
ครับ
อย่างนี้ก็มีนะ นี่มันเป็นอย่างนั้น ทั้งสองท่านนี้นี่ ถึง จะไม่ได้อยู่ร่วมกันยาวนานถึงแสนชาติแต่ก็ถือว่านาน
ครับ
ประคองชีวิตกันจนกระทั่ง มีความสุข ตามส่วนของฆราวาส ไม่ค่อยมีปากมีเสียงกัน ปากกับเสียงใช้แนะนำกัน
ครับ
ประคับประคองชีวิต อยู่ๆฝ่ายชายเนี่ย ก็ร่างกายแข็งแรงดีนะ ไม่มี สาเหตุอันใด จะเจ็บป่วยไข้ แต่ปุ๊บปั๊บก็ป่วยเข้ามาเฉยๆแหละ
ครับ
มีอาการที่หน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวก ที่ปอด เป็นอย่างนั้น ฝ่ายหญิงก็ประคับประคอง ตรงนี้ดีมากน่าชื่นใจทีเดียว แนะนำฝ่ายชายให้สร้างบุญ สร้างพระธรรมกายประจำตัวมั่ง ทำบุญทุกๆบุญที่มีโอกาสได้ทำ ที่วัดของเรา แล้วก็นิมนต์พระ ไปที่บ้าน
ครับ
เพื่อให้พ่อบ้าน ได้มีโอกาส ได้บำเพ็ญบุญ ในช่วงสุดท้ายเนี่ย แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจกันแนะนำ พ่อบ้านก็ดีเหลือเกินเลย ไม่ได้มีทิฏฐิมานะว่าไม่ได้เป็นชาวพุทธเพราะนั้นเนี่ยพิธีกรรมอะไรแบบชาวพุทธไม่เอาไม่มีเลย
ครับ
ทำบุญหมดเพราะปกติก็เป็นคนดีที่โลกต้องการอยู่แล้วนะจิตใจงดงาม ใจก็ อยู่ในบุญอยู่ในกุศล เป็น ที่ปอดเพราะนั้น หายใจไม่ค่อยออก
ครับ
ก็เปรี้ยกันไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ สามเฮือก
ครับ
เห็นการเป็นนิมิตในการทำบุญกับความดีที่ ตัวมีต่อทุกๆคน แต่ที่แรงคือบุญที่ทำในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น กำลังบุญนี้ ก็ส่งให้ไปเกิด เป็นเทวบุตรบนชั้นดาวดึงส์
ครับ
เป็นเทวบุตรสุดหล่อทีเดียวแหละ มีความสุข อยู่บนชั้นดาวดึงส์ ซึ่งโอกาสที่ ใครจะไปชั้นนี้นี่ ที่ไม่ได้บำเพ็ญบุญถูกหลักแห่งบุญแล้ว ยาก
ครับ
ยากมาก ในช่วงสั้นๆใกล้ๆที่ผ่านมานี้เนี่ย ที่เป็นชาวต่างประเทศ และไปอยู่ชั้นนี้หลวงพ่อ เห็นว่ามีไม่กี่คน
โอ้
แต่ก็จะได้ภรรยาที่เป็นคนไทยที่เป็นชาวพุทธ
ครับ
แนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็ ทั้งหมดไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยจะมีจิตใจที่งดงาม
ครับ
และก็ยอมรับเรื่องบุญ เรื่องกุศล อะไรที่เป็นความดีรับได้หมด ทีนี้ไปถึงตรงนู้นแล้วก็มีความระลึกนึกถึง เทพธิดาในเมืองมนุษย์เลย
โอ้
เมียงมองมาดูเรื่อย
โห
ดู เทพธิดาในเมืองมนุษย์เป็นอย่างไร แล้วก็ชื่นชมอนุโมทนาบุญเป็น
โอ้
บุญเกิดขึ้น อยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ หลวงพ่ออยากจะให้ ศึกษาเป็นกรณีพิเศษก็คือ ป่วยเป็นมะเร็งที่ปอดเนี่ยมันสาเหตุจากอะไร
ครับ
อาจารย์ อย่างฝ่ายหญิง เมื่อวันซืนเราทราบแล้ว
ครับ
เป็นกรรมกาเมใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แต่อันนี้เนี่ย เป็นกรรมปาณาติบาต
โอ้
มีอยู่ ชาติหนึ่งซึ่ง ไม่ได้เจอกับเทพธิดา เมืองมนุษย์ในชาตินี้เนี่ย
ครับ
ก็ คลองเรือน ก็เป็นชาวต่างชาตินี่แหละต่างประเทศ
อ๋อ
แม่บ้านก็เป็นต่างประเทศ อยู่ร่วมกัน ไม่มีความสุข
ครับ
ไม่มีความสุขเลยในภพชาตินั้น แล้วก็ จับได้ว่าฝ่ายหญิง นอกใจ
อ๋อ
ก็เกิดความโกรธ โกรธที่ว่าตัวน่ะดีต่อเขาตลอด
ครับ
แต่เขาทำไมไม่ดีกับตัวเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอารมณ์ชั่ววูบตรงนี้สำคัญ
ครับ
ใจมันหมองตรงนี้เพราะความโกรธ มาบดบัง ก็เอา จับฝ่ายหญิงนี่มัด
อืม
มัดดิ้นไม่หลุดแล้วก็เอาผ้าเนี่ย โปะ
อ๋อ
ก็ทั้งหายใจไม่ออก
อ๋อ
แล้วก็ ตาย
ครับ
ฝ่ายหญิงตาย
ครับ
อันนี้ฝันไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เล่าฝันให้ฟัง
ใช่ครับ
เอาฟังเป็นนิทานเป็นนิยายปรัมปราหรือจะ
ครับ
เป็นความรู้อะไรก็ติดขาติดแข้งเอาไว้
ครับ
ทีนี้พอทำไปเนี่ยไอ้วิบากกรรมอย่างไรมันหนีก็ไม่พ้นหรอก หนีอะไรหนีได้แต่วิบากไม่พ้น จิตเศร้าหมองตอนใกล้จะละโลก ไปอบาย
โอ้
ไปตกนรกขุมใหญ่ยาวนานทีเดียว
โอ้
เวลาไปอยู่ในนั้นนี่ จะถูกนายนิรยาบาล ทรมานอย่างไม่มีเวลาว่างเว้นคือจับมัดเหมือนกัน คือเราทำกรรมอย่างไรเนี่ยมันจะไปปรากฏตรงนั้น
ครับ
มัดไว้กับหลัก เหล็กร้อน แล้วก็เอาผ้า เหล็ก
โอ้
แต่ว่ามัน เหมือนผ้าเป็นเหล็กร้อนเนี่ย
ครับ
ปิด หายใจไม่ออก
โอ้
ตาย
โอ้
พอมีลม กรรมพัดมากับฟื้นฟื้นแล้วก็ทำอย่างเดิมเนี่ย ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำกันไปเนี่ยยาวนานทีเดียวไม่มีช่องว่างเลย
ครับ
จนกระทั่ง หมดกรรมจาก มหานรก ก็มาขุมบริวาร
ครับ
พอมาขุมบริวารก็มาด้วยวิธีคล้ายๆกันนั่นแหละ คือวิ่งหลุดออกมาแล้วนายนิรยาบาลก็ไม่ได้ตามเพราะว่าหมดหน้าที่แล้ว ประตูนรก กำแพงนั้นประตูคุกเปิด มาอุสุทนรก ขุมบริวาร ก็จะเป็นลานเหล็กกว้างๆร้อน ร้อนก็ต้องวิ่ง
ครับ
เชือกมาจากไหนก็ไม่ทราบ ทางอากาศ มาลัดตัว
อ๋อ
ให้เสียศูนย์
ครับ
พอล้มไปก็ นายนิรยาบาล ก็จะเอาผ้าเหล็กร้อน
อ๋อ
คล้ายๆกันนั่นแหละมาปิดจมูกปิดปาก แล้วก็ตาย พอตายลมพัดมาพัดมาก็วิ่ง เราจะเห็นว่า ในอุสธนรกหรือขุมบริวารนี่ยังมีช่องว่างตอนวิ่ง
ครับผม
วิ่งหนีขึ้นมา ก็โดนซ้ำๆอย่างนั้นแหละ หมดจากนั้นมายมโลกเจออีกเหมือนกัน คล้ายๆกัน
ครับ
เจ้าหน้าที่ ก็ จับมัด แล้วก็ทำแบบเดียวกัน
ครับ
แต่ก็จะมีช่องว่าง ตรงวันพระใหญ่จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ในเมืองมนุษย์ก็จะหยุดทันทรมาน
ครับ
นั่นก็อีกยาวนาน พอหมดจากนั้นก็ ไปเกิดเป็นมนุษย์เลย
โอ้
เพราะพื้นฐานใจก็เป็นคนดีอยู่แล้วสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูล ไปเกิด ในมนุษย์เนี่ย จะตายด้วย อาการที่หายใจไม่ค่อยสะดวกเนี่ย เป็นมะเร็งที่ปอดเนี่ย แล้วก็ตาย แล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย เรื่อยไปเลย
อ๋อ
จะต้องใช้กรรมอย่างนี้ถึง 1,000 ชาติ
อ๋อ
นี่ใช้มาแล้ว650
โอ้โห
จะหมดได้ต่อเมื่อ ไปพบ พระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรม ได้ประพฤติธรรม ได้เข้าถึงธรรม
ครับ
หรือกระแสกรรมนั้นน่ะ พอครบพันชาติมันหมด หรือเข้าถึงธรรมกาย
ครับ
ถ้าเข้าถึงธรรมกายกระแสกรรมนี้ก็ หมด ดังนั้นตอนนี้ก็ อยู่บนดาวดึงส์ไม่ค่อยปวดเมื่อย ก็นั่งหลับตา
ครับ
ทำสมาธิภาวนา คงเข้าถึงง่าย
ครับ
เพราะจิตใจดีอยู่แล้ว แต่ยิ่งไม่ค่อยปวดไม่ค่อยเมื่อยอย่างนั้นเป็นเทวบุตรสบาย
ครับ
นอกจาก นานๆยังมองมาดูเทพธิดา
อ๋อ
บนพื้นมนุษย์
ครับ
ยังไม่ค่อยสนเทพธิดาบนสวรรค์ก็แปลกดี แปลก
ครับ
น่าทึ่ง
ครับ
คือหลวงพ่อน่าทึ่งคู่นี้จริงๆเลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็ เวลาฝันในฝันไปเห็นในภพชาติก่อนคู่นี้นี่ เขารักกันนะ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกัน ดีมากๆเลย เป็นตัวอย่างได้อย่างดีทีเดียว นี่ก็ เป็น กรณีศึกษาที่น่าศึกษาเอาไว้ เพราะฉะนั้นถึงธรรมกายเมื่อไหร่แล้วก็ มีความสุขทันทีเวรกรรมต่างๆก็บรรเทาเบาบาง ลงไปกันได้เยอะ บางกรรมก็หลุดกันไปเลย
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย